นี่เป็นโบสถ์เก่าแก่ นานมาแล้ว 80 กว่าปีได้ เมื่อก่อนนี้ยังไม่มีโบสถ์ใหม่ โบสถ์แก่ โบสถ์เก่านี้ก็คือต้องใช้ ในการอุปสมบท ก็จะต้องมาวนรอบโบสถ์3 ครั้ง ก่อนที่จะเข้าไปในโบสถ์ โบสถ์เก่าแก่แบบนี้ เดี๋ยวนี้หาได้ยากแล้ว ก็จะมีในบางตำบลในบางหมู่บ้านในบางวัดเท่านั้น ที่ยังอนุรักษ์ไว้เก็บรักษาไว้อยู่ โบสถ์เก่าแก่นี้ข้างหลังนี้ก็จะมีต้นโพใหญ่ เป็นศิลปะวัฒนธรรมมันเก่าแก่ ของบ้านทะนงอำเภอโพธิ์ทะนงจังหวัดพิจิตร โบสถ์เก่าขนาดนี้หาดูได้ยากมากเลย เราคน ชาวทะนงก็รู้สึกว่า ภูมิใจที่ยังได้เห็น ศิลปะวัฒนธรรมเก่าๆ วัตถุโบราณเก่าๆ สิ่งนี้ที่ยังได้อยู่คู่ ไปกับวัดนี้ แม้จะมีโบสถ์ใหม่ที่สร้างมา แต่โบสถ์เก่าเราก็ยัง บูชา ก็ยังเก็บรักษาเอาไว้อยู่ ส่วนข้างหลังนี้ก็ จะเป็นแม่น้ำลำคลอง ตรงนี้ก็จะเป็นโรงลิเก โรงลิเกนี้ก็เก่าแก่แล้ว ขนาดกว้างเวลามีงานก็โรงลิเกตรงนี้ก็จะใช้ เป็นเวทีในการแสดง ลิเกหรือว่าสตริง หรือว่าศิลปะต่างๆ อยู่บริเวณวัด นี่ค่ะกว้างขวาง ไม่เบา เดี๋ยวจะพาไปดู